โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ คุณอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับ เกม FIFA Online 4 นะฮะ โหมด Manager ครับ อยู่กับคลิป review นักเตะอีกแล้วนะ ก็วันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณนะฮะ ID จากคุณไตรภพด้วยนะฮะ คุณไตรภพนะฮะ คุณไตรภพส่ง ID เข้ามาให้ลองทดลองรีวิวครับ Ibrahimovic ฮะนะฮะ ปี NHD นะฮะ บวก 5 ครับ มูลค่าค่าตัว 2.6 ล้านนะฮะ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากองหน้าค่าตัว 2.6 ล้านจะ เป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ สำหรับ แผนของคุณไตรภพนะ ก็เป็น 4-1-2-1-2 นะฮะ ซึ่งอิบราจะเล่นในตำแหน่ง LS นะวันนี้ครับ เป็นตำแหน่ง LS เลยนะฮะ ก็ สำหรับ Ibrahimovic เรื่อง status เราไม่พูดถึงเรื่อง status กับพลังแฝงกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าความสามารถของแกเนี่ย กับ status รวม 86 ในการยืนกองหน้า ฝั่งซ้ายเนี่ย LS เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ความสามารถจะทำอะไรได้บ้างในรูปร่าง 195 น้ำหนัก 95 ซึ่งมีความเร็วและ speed ต้นด้วยนะ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ผู้ชายคนนี้ฮะ ก็ไปดูกันในเกมเลยครับนะ ทั้งไฮไลท์ ทั้งข้อดี แล้วก็จุดเด่นจุดด้อยของแกนะฮะ ไปลุยกันนะฮะ โอเคครับผม เมื่อสักครู่ก็ต้องบอกว่าขออภัยนะฮะ เพราะว่าผมลืมบอกครับ แท็กติกนักเตะที่ใช้ในการรีวิว Ibrahimovic ครั้งนี้ก็คือ ขึ้น 3 ลง 1 นะฮะ LS นะฮะ เป็นเจาะทะลุกองหลังประกบตัวสกัดกั้นการส่งบอลของแนวรับฝั่งตรงข้าม แล้วก็เน้นทะลุช่องนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันใหม่เลยดีกว่าว่า แท็กติกประมาณนี้นะฮะ แท็กติกนักเตะอย่างนี้นะฮะ แล้วอิบราเล่นออกมาจะเป็นยังไงนะฮะ นะ สำหรับโค้ช จะเป็นความเร็วการยิง แล้วก็เพิ่มความแม่นยำในการส่งบอลนะฮะ ไปดูกัน ตอนนี้ก็เป็นจังหวะแรกนะฮะ ดูอีบาเล่นกับเพื่อนครับ เนี่ยฮะ ล็อกกลับมาครับ แล้วล็อกอีกครั้งครับ แล้วดึงจังหวะไว้ครับ ดึงจังหวะไว้รอเพื่อนแล้วให้นี่ฮะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่สร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้นะ แล้วเสียบอลยากด้วยครับ เนี่ยฮะ พิงได้เพราะว่าตัวแกใหญ่นะ พิงบอลจังหวะพิงบอลพลิกบอลเนี่ย โห สุดยอดจริงๆครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับ แกก็รอเพื่อนนะ แล้วเนี่ยฮะ เพื่อนให้มาแล้วตวัดยิงแต่ว่าลูกมันออกไปนะ ก็เป็นกองหน้าที่ปฏิกิริยาไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะ แต่ก็ไม่ถือว่าน้อยครับ จังหวะนี้ดูจังหวะเฮียแกยืนนะฮะ แกจะไม่ยืนขึ้นไปชิดกองหลังนะ จะหาพื้นที่ว่างมากกว่าครับ ถึงแม้จะขึ้น3แล้วก็หาช่องทะลุกองหลังนะฮะหาช่องทะลุกองหลังนะฮะดูจังหวะการเล่นของแกไปนะ จังหวะนี้พิงกองหลังแล้วฮะหาพื้นที่ว่างแล้วกองหลังเบียดไม่เข้าครับแต่ว่าก็ บอลออกหลังไปนะฮะ ถือว่าแข็งแกร่งทีเดียวครับรูปร่างก็ดีครับนี่ฮะหาพื้นที่ดีนะจ่ายมาพื้นที่จังหวะนี้แล้วโดนแซะล้มลงไปครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะจังหวะนี้ครับ สปีดต้นแกอาจจะน้อยนะคือข้อเสียข้อเดียวของแกนะแต่ว่าเนี่ยฮะพลิกแล้วบังพลิกแล้วบังแล้วไปได้ดีฮะ จังหวะนี้เพื่อนโยนเข้ามาครับอีบาก็ น่ะ คนหม่งไม่ใช่อิบรานะฮะคือแกไม่ได้เติมขึ้นมาในพื้นที่ที่จะหม่งบอลนะแกจะหาพื้นที่ว่างจากกองหลังมากกว่าครับจะไม่ได้เอาชนะกองหลังแต่จะไปหาพื้นที่ว่างมากกว่าเนี่ยฮะ แกจะถอยนะฮะถอยถอยถอยมานะพื้นที่ว่างแล้วฮะตอนนี้ ดูจังหวะขึ้นเกมครั้งนี้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ แกยืนอยู่จังหวะกลางสนามนะฮะแล้วเพื่อนโยนมาให้คาวาฮาวเติมยาวขึ้นมาจังหวะนี้แล้วให้มาตรงกลางอีบาข้ามหลอกครับแล้วยิงฮะนี่ฮะ วิ่งขึ้นมาช่วยกดดันกองหลังและข้ามหลอกให้เพื่อนยิงนะฮะก็ต้องบอกว่าทีมเวิร์กสุดยอดจริงๆครับจังหวะนี้ครับ ดูกันไปครับดูกันไปนะจังหวะเข้าทำต่างๆนะของทีมอีบาก็หม่งให้เพื่อนครับนะลูกกลางอากาศนี่ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ มีโอกาสให้ใช้บ่อยแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็สามารถ ทำผลงานได้ดีนะไม่ได้แย่เลยลูกกลางอากาศแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เล่นลูกกลางอากาศนะฮะอยู่ที่แผนด้วยแหละผมว่านะ จังหวะนี้เป็นจังหวะสวนขึ้นหน้าและอีบาหาช่องรอแล้วเพื่อนทะลุช่องขึ้นมาดูครับใช้ความเร็วที่มีพอสมควรครับแล้วเบียดกับกองหลังกองหลังเบียดยากนะฮะแล้วมีพื้นที่ให้แกเลี้ยงครับดูฮะความคล่องตัวความที่ว่าเลี้ยงบอลแล้วพลิกแล้วยิงเลยฮะจังหวะนี้สุดยอดจริงๆครับนะ นานๆทีจะเห็นกองหน้ามาเองอย่างนี้แล้วได้พลิกยิงด้วยนะฮะสำหรับ Ibrahimovic ก็ค่อนข้างครบเครื่องเรื่องเลี้ยงบอลนะฮะบังบอลเลี้ยงบอลนะถึงสปีดต้นแกจะไม่เยอะมากมายครับจังหวะนี้ครับทะลุขึ้นมาครับ แล้วได้บอลด้วยครับแต่ว่าพลิกเล่นไม่ได้ครับ บังบอลดีครับบังกองหลังดีครับจังหวะนี้เพื่อนทะลุขึ้นมาดูอีบาวิ่งเติมขึ้นมานะดูจังหวะวิ่งเติมขึ้นมาแล้ว ล้นออกมาครับเนี่ยฮะคือแกจะไม่ได้เป็นตัวที่วิ่งฉีกขึ้นไปหากองหลังวิ่งขึ้นไปเพื่อเอาชนะกับดักล้ำหน้านะแต่แกจะวิ่งหาพื้นที่ว่างซะมากกว่าครับ แล้วจังหวะนี้ก็แย่งกับกองหลังครับแล้วก็กองหลังก็เคลียร์ออกมาได้ฮะ เป็นอีกจังหวะหนึ่งครับที่หาช่องได้ดีครับหาพื้นที่ว่างได้ดีนะแล้วดูครับการขึ้นมาแล้วกองหลังเบียดไม่เข้าครับแล้วให้เพื่อนแม่นด้วยครับแต่ว่าเพื่อนยิงไม่เข้าฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ให้เพื่อนได้แม่นมากนะฮะคือทำเกมให้เพื่อนได้ดีครับให้บอลแม่นครับ เนี่ยจังหวะนี้ก็ล็อกนิดนึงครับเลี้ยงนิดหน่อยฮะก็สามารถสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้แล้วนะแกค่อนข้างจะเสียบอลยากนิดนึงนะฮะเป็นจังหวะอย่างนี้นะฮะ แล้วดูครับแกฉีกไปหาพื้นที่ว่างแล้วฮะจะไม่ได้วิ่งเข้ากรอบนะคนที่วิ่งเข้ากรอบจะเป็นเพื่อนซะส่วนใหญ่นะส่วนตัวแกจะนะฮะเขาเติมเข้าไปแล้วแกอยู่ข้างหลังนะฮะอยู่ข้างหลังนะเห็นไหม จะเป็นคนที่ไม่ได้วิ่งเข้าในกรอบเขตโทษนะฮะจะหาพื้นที่ว่างซะส่วนใหญ่จังหวะนี้รับบอลง่ายๆครับแล้วดูครับการเลี้ยงบอลครับเนี่ยฮะ แล้วโดนสกัดได้ไปครับจังหวะนี้น่าเป็นจังหวะสวนกลับอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อนวนอยู่เนี่ยฮะอิบราจะไม่วิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษนะจะเป็นกองกลางตัวรับด้วยซ้ำที่วิ่งขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ดึงกับกองหลังไว้นะฮะ ส่วนตัวเนี่ยครับแกจะค่อยๆค่อยๆหลบค่อยๆหลบออกมานะฮะจะหาพื้นที่ว่างในการยิงมากกว่านะฮะ จะไม่ได้เป็นสไตล์เอาชนะกับดักล้ำหน้านะไม่ได้ไปยืนพิงกองหลังนะ เนี่ยฮะแกก็ยืนพื้นที่ว่างครับสังเกตดูครับแกจะไม่ยืนขึ้นไปสูงมากนะจะยืนเหมือนเป็นหน้าต่ำซะด้วยซ้ำนะฮะ ไปดูกันไปยาวๆครับแกเล่นเป็นหน้าต่ำนะฮะแกเล่นเป็นหน้าต่ำนะ ถึงแม้จะจับแกไปยืนหน้าเป้าก็ตามนะแกก็ไม่ได้ขึ้นไปพิงกับกองหลังฮะ เอาแล้วครับจังหวะนี้ตัดบอลได้ครับแล้วเนี่ยฮะ speed ต้นแกจะน้อยไปนิดนึงนะแต่ speed ปลายนี่ถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับไม่ได้ถือว่าช้าเลยนะ เนี่ยฮะแกยืนอยู่ข้างหลังนะจังหวะนี้เพื่อนจะเข้ากรอบเขตโทษกันแล้วนะฮะเปิดเข้ามาเนี่ยฮะแกอยู่ข้างหลังอยู่เลยนะฮะจากที่สังเกตใช่ไหมฮะแกจะไม่วิ่งเข้ามาในกรอบเขตโทษนะแกจะให้คนอื่นเข้าแทนครับเนี่ยฮะรับบอลพลิกให้ แล้ววิ่งเติมขึ้นไปนะฮะวิ่งเติมขึ้นไป ดึงตัวประกบให้เพื่อนครับ แล้วจังหวะนี้อยู่ในกรอบแล้วครับอยู่ในกรอบแล้วพิงครับพักได้แล้วให้เพื่อนแล้วเพื่อนจับบอลลงแล้วเสียครับนะ ก็ถือว่าถ้าสมมติถ้าแกไปอยู่ในพื้นที่อันตรายในกรอบเขตโทษนะแกจะพักบอลได้ดีมากเลยครับแต่เสียดายที่แกไม่ได้เป็นสไตล์นั้นนะ เอาแล้วจังหวะนี้ทะลุช่องขึ้นมาแล้วเพื่อนเสียบอลครับแล้วแกวิ่งมารับบอลแล้วดูจังหวะ ให้บอลนะให้แม่นมากครับมาถึงสโคแล้วสโคเอาบอลลงแล้วยิงเลยครับแหม โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับกองหน้าค่าตัว2ล้านกว่าๆนะฮะ2ล้านกว่าๆ ในขณะที่บวก5เนี่ยนะ status เริ่มต้นแก81นะสำหรับ Ibrahimovic นะฮะเป็นกองหน้ารูปร่างใหญ่ที่ไปกับบอลได้ดีแล้วก็คล่องตัวนะฮะมี speed นะฮะแต่ speed ต้นอาจจะน้อยไปหน่อยนะซึ่งคือข้อเสียนิดนึงแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างของแกคือบางครั้งในจังหวะที่แกควรจะไปอยู่ในกรอบเขตโทษนะแกก็ จะไปอยู่ในพื้นที่ที่หาโอกาสว่างๆมากกว่านะฮะจะเรียกว่าเป็นข้อเสียไหมก็ไม่ ได้เรียกว่าเป็นข้อเสีย อย่างชัดเจนนะฮะอย่าง Ibrahimovic นี่ควรจะเล่นคู่กับกองหน้าที่ มีการหาช่องได้ดีแล้วก็เข้าฮอตได้ดีนะเพราะว่าตัวแกอันตรายมากในการได้บอลหน้ากรอบแต่ละครั้งนี่คือสามารถไปเองได้นะฮะสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้ดีแล้วก็สามารถยิงได้ดีด้วยนะเพราะฉะนั้น ตัวนี้นะฮะหลังจากที่เห็นสไตล์การเล่นแล้วใครชอบหรือว่าไม่ชอบในการเอาไปใส่ในทีมก็ลองตัดสินใจกันดูนะสำหรับค่าตัวของแกก็ไม่ได้แรงนะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่หรือเปล่าคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเองนะฮะก็ สำหรับอิบรานะอย่างที่เห็นเลยครับ จุดเด่นจุดด้อยของแกก็ประมาณนี้แหละฮะส่วนจุดด้อยนี่ไม่ได้มีมากมายอะไรนะส่วนจุดเด่นนี่ก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยครับก็สำหรับ ตัวนี้นะ คิดว่าถ้าเอาไปเล่นหน้าคู่เนี่ย ก็จะเป็นหน้าคู่ที่อีกคนนึงต้อง เป็นคนเข้าฮอตนะฮะแล้วให้อิบราเป็นตัว คอยคุมจังหวะเกมนะแกจะเล่นเหมือน playmaker นะฮะเป็นกองหน้าที่เล่นเหมือน playmaker นะก็จะเป็นคนสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนมากกว่านะฮะ ก็ลองไปตัดสินใจกันดูครับนะสำหรับ Ibrahimovic NHD นะฮะบวก5ตัวนี้ก็ ไปจับจองกันได้นะฮะในตลาดก็มีอยู่4ตัวนะตอนนี้ครับยังไงก็ลองตัดสินใจกันเองครับสำหรับผมก็แนะนำอะไรมากไม่ได้นะฮะเพราะผมก็จับมาแค่10เกมอยู่นะ ยังไงก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะก็ลองกดกระดิ่งแจ้งเตือนดูจะได้รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะฮะสำหรับขอแรงๆ Channel ก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะชอบกดไลค์นะใช่กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel ผมด้วยนะฮะยังไงเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฮะ